สงครามคือการรบที่สองฝ่ายต่างมุ่งประหัตประหารกันเพื่อชัยชนะ ซึ่งไม่ว่าสงครามจะใหญ่แค่ไหน ย่อมมีวันยุติเสมอ แต่มีสงครามหนึ่งที่รบกันตลอดเวลา และไม่มีวันยุติ นั่นคือการรบกันระหว่างอนุมูลอิสระ และสารต้านอนุมูลอิสระ และสนามรบของสงครามนี้ก็คือ ร่างกายของเรานั่นเอง อนุมูลอิสระเปรียบเสมือนรถยนต์ที่มีล้อขาดหายไปหนึ่งล้อ ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ เกิดการชนสเปะสปะ เป็นอันตรายต่อเซลล์อย่างยิ่ง ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี นอกจากจะต้องทำหน้าที่ยับยั้งการชนได้แล้ว ยังต้องสามารถใส่ล้อที่ขาดหายไปให้กับอนุมูลอิสระได้ด้วย และสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำหน้าที่นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดคือแอสตาแซนทิน แอสตาแซนทินคืออะไร ปลาแซลมอนเติบโตในน้ำทะเลลึก และว่ายทวนน้ำระยะทางกว่า 1,600 กิโลเมตร ไต่หน้าผาสูงชันกว่า 7,000 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลเพื่อวางไข่ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พบว่าเหตุผลที่ปลาแซลมอนแข็งแรงและทรหดขนาดนี้ เพราะในกล้ามเนื้อมีสารแอสตาแซนทินอยู่เป็นจำนวนมาก จึงเกิดการวิจัยและพัฒนา จนได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารแอสตาแซนทินสูงที่สุด นั่นคือ Astarex Astarex คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีชื่อว่าแอสตาแซนทิน สกัดจากสาหร่ายทะเลเฮมาโตคอคคัสพลูเวลิส ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยโดยบริษัทไซยาโนเทคจำกัดมหาชน ประเทศสหรัฐอเมริกา อีกหนึ่งคุณลักษณะเด่นของแอสตาแซนทินใน Astarex คือ มีพลังในการต่อต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด เหนือกว่าเบต้าแคโรทีน 11 เท่า เหนือกว่าอัลฟาไลโปอิกแอซิด 75 เท่า เหนือกว่าวิตามินอ e และ green tea แคตเตซิน 550 เท่า เหนือกว่าโคเอนไซม์ Q10 800 เท่า และเหนือกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า หน้าที่หลักของ Astarex คือการปกป้องเซลล์ โดยจะฝังลึกอยู่ที่ผนังเซลล์ ป้องกันการชนจากอนุมูลอิสระ Astarex ช่วยป้องกันการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการอักเสบเรื้อรังเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคเสื่อม ดังนั้น Astarex จึงเป็นตัวแก้ปัญหาโรคเสื่อมจากต้นเหตุ Astarex ทำหน้าที่ปกป้องและบำรุงสายตา แอสตาแซนทินสามารถผ่านตัวกรองเลือดไปเลี้ยงที่ลูกตา และปกป้องลูกตาจากรังสี UV ซึ่งไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระใดๆ สามารถทำได้ Astarex สามารถปกป้องรังสี UV จากภายในร่างกาย และเพิ่มความงามให้แก่ผิวพรรณ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยถึงคุณประโยชน์ของแอสตาแซนทินอีกมากมาย ที่สามารถตอบโจทย์การปกป้องเซลล์ที่ดีที่สุดให้กับคุณ